เคครับ สวัสดีครับทุกคนครับผม วันนี้ครับ เรามาอยู่ในแบบ Titan Tower Defense ครับผม เรื่องก็ตามโปรคิมครับ เราจะตามล่าหาค้อน
ค้อนของ ยู จี ซี จากในคลิปคือเสียงของผมมันมันเสียงมันแตก ผมก็เลยมาอัดวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบ Titan Tower Defense กับ pool เดี๋ยวจะมาหาค้อนของ Titan Camera Man กัน จะเป็นค้อน raid ของอันนี้ ตัวนี้ นี่ไททันโรงงานไททันโจมตี ก็ของที่เราจะได้ก็เป็น Speaker Man กับค้อนนะครับ
เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ เราจะไม่ได้ลงเอาตังค์ เราลงเอาของ เพราะงั้นเราต้องเลือกที่ง่ายที่สุดก่อน
อืมไปตัวผมไม่ค่อยโหดนะ
โอเคได้เวลา
เพราะว่าผมผมไม่ไม่ใช่เพิ่งกลับมาเล่นหรอก ผมตอนนั้นเลิกเล่นไปขาย mythic หรอก
ขายมิติ
เออ แล้วกลับมาเล่น
ช่วงของกู
นี่วิธีลง
เราชิวเราชิวนี่ตามตามเพจเลยคือ ไม่มีอะไรมากก็แค่ ถ้าเกิดเราจะลง raid คอนะครับ อย่างแรกเลยคือ เราก็เข้าไปใน Facebook ครับ พิมพ์ Titan Tower Defense ซื้อขาย แล้วก็ไปหาซื้อตัวมา แค่นั้นนะฮะเราก็จะลงผ่านละ
อันนั้นเป็นวิธีง่ายๆ แล้วก็
เฮียเยสตัวเฮียเลยน่ะ
ตัวฟาร์มตัง legend กูสุ่มได้เมื่อเช้า ยัง
ใช่เหรอ
เออโคตรโหดโคตรอันตราย
มันก็ไม่เคยเห็นเลยวะ
ไม่รู้ แต่ก็
เยส
นะ Buzzsaw ก็ยังใช้ได้ทุกอัปเดตนะคนดูก็มือใหม่สำหรับคนมี legend ก็ใช้ Buzzsaw แล้วก็ส้วมทองได้ ผมว่ามันก็โอเคอยู่ แล้วก็ถ้ามีเพื่อนก็สัก mythic ตัวหนึ่งก็โอเคละ น่าจะผ่านได้ ผ่านไหมวะ ผ่านแล้วเนาะ ใช่ผ่าน นี่เราก็จะวางเป็นไททันตัวนี้เป็นอัปเกรด
ตาย
อัปเกรดขั้น
โอ้ยเฮียตัวนี้เลือดสองร้อย
อัปเกรดขั้นสาม
ด้วย
ก็ถือว่าดีไหม
โอ้ไม่พอ ไม่พอไม่พอ
ถือว่าดีนะ
ไม่พอ ถึงว่าดี
ถือว่าดีเลยทีเดียว
ถึงว่าดีเลย
ก็
สูงสุดของเรื่องก็แม่ละไอ้เฮียตีถึงวะ
สำหรับ คนดูที่
แต่
คนดูที่อย่างงู้นอย่างนี้ ใช่อย่างนั้นอย่างงู้น
อย่างนี้อย่างนี้เฮียเลย
ก็คือเดี๋ยวช่วงนี้พวกผมสองคนจะเริ่มมาทำ YouTube กันอีกรอบ เพราะว่ามันมันใกล้เข้าช่วงเทศกาลแล้วก็น่าจะไม่ค่อยได้ทำกัน แต่ช่วงนี้จะพยายามลงคลิปให้เยอะๆ เพราะว่าที่คลิปไม่ได้ลงเพราะว่าไอ้ภูไอ้ภูไม่ตัดปกครับ โทษมันคนเดียว
ฮะฮะ
ไม่ยากนะถ้าถ้าเล่นกับเพื่อนอะ
ไม่ไม่แล้วไอ้เฮียนี่มันคืออะไรมันมันมันมีกล้องโดรนได้กล้องโดรนทำอะไรได้มันมันสามารถยิงด้วย
คืออะไรวะ
เนี่ยมึงมาดูดิตัวตัวของมึงตัวความตามมึงอะ
เฮ้ยเฮียเฮ้ย กูไม่รู้มาก่อน
มันคือ
อ่า มันมันคืออะไรวะ
กล้องโดรนทำเฮียอะไรได้เฮียมันน่าจะเป็นตัวที่เจ๋งมากเลยอ่ามันเฮียแป๊บนึงนะ
เอ้ยไม่ อะไรอ่ะ นี่ไงคำสั่งโดรน การโจมตีจะอัญเชิญโดรนเพื่อสร้างความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วิ ฮะ การโจมตีอัญเชิญโดรน มันจะประมาณ
กูว่าตัวมึงดีนะเว้ยกูกูว่าตัวมึงดีแต่แต่ถ้าเกิดเอาตังค์จริงๆกูว่า farmer มันฟาร์ม farmer มันมันมันให้ตังค์คุ้มกว่าแต่แต่ตัวมึงตีตัวตัวของมึงตีได้ปะ
ตีได้ตีได้แต่ตีช้า
มันเออมันกดตรงเนี้ยเออ ก็อย่างนั้นก็เป็น damage อะเพราะว่ามันวางต้นเกมไม่ได้ไงเพราะว่ามันสามารถวางต้นเกมได้ด้วย
อ๋อ ถ้ามี ถ้ามีตัวมาอยู่ในเนี้ยไอโดรนนี่มันจะไปตีหรือเปล่ากูก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเพิ่งสุ่มได้เมื่อเช้า มึงเอาโมไอมาปะ
โอ้เอามา
โอเคเดี๋ยวค่อยวางก็ได้ตัวมึงไม่ติดสตันอยู่แล้ว
ไอ้ ไอ้เหี้ยแต่กูว่านะกูว่า ถือถือไม้ตัวเนี้ยมันมันกูว่าถึงแม้ตัวเนี้ยมันมันให้เงินเอ่อน้อยกว่านี่ก็จริงแต่มึงมึงอย่าลืมนะว่าแบบสมมตินะแบบต้นเกมอย่างเงี้ยเราต้องการตัว damage ด้วยอย่างเงี้ยเราเราก็วางได้ด้วยเลยก็คือฟาร์มตังค์ด้วยตีได้ด้วยอ่ะมันกูว่าโกง
อืม
มันจะเป็นหาตังค์ต้นเกมมันสามารถเป็น damage ให้เราอ่ะกูว่าโกงไอ้เหี้ย
โหดเลย
ไอ้เหี้ยเลยโหเหี้ย
มาอุ้ยตัวนี้ก็แรงนะเว้ย damage เจ็ดสิบตีหนึ่งจุดห้าแวมไพร์หญิง
เอาดิเอาดิ
มือใหม่หาเล่นได้นะครับเยี่ยม very good
กูกูว่าตัวนี้มันเป็นตัวต้นเกมได้
ใช่มันโหดมาก
ใช่ปะ มัน ตอนนี้มันตีแรงกว่าไอ้ อะไรว่าไอ้เจนซองหัวควยน่ะ
อืมเผลอๆแรงกว่าไททันบางตัวด้วยเนี่ย มันคือ buff อะไรวะ
ไม่ธรรมดา
มันมันมี buff เฮียอะไรด้วย ผู้ดูดเลือด
มีบัฟด้วยเหรอ
คืออะไรวะ
ใน แต่ถ้ากูกดตัวดูมึงไม่ได้ทำไมกดตัว ดูไม่ได้แป๊บนึงนะ
แป๊บ เข้าแอปแปลภาษาก่อนรอแป๊บนึงคนดู
ฮะ
อ่านเดี๋ยวอ่านให้ฟัง เผื่ออยากเอาไปเล่นกันตัวนี้ถือว่าเยี่ยม
หนึ่งนะไอ้เหี้ย
กวานแป๊บนึงนะ
แสดงบัฟแสดงศัตรูเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ไม่ต้องแสดงไอ้เหี้ยตัวตัวชี้วัดความเสียหาย ต้องการ แป๊บนึงนะ ต้องมาเป็น buff อะไรอ่ะคุณ
เหมือนว่ามันจะใช้เลือดสามสิบ ในการจัดการสร้างความเสียหาย
อ๋อก็คือถ้าเกิดเลือดศัตรูน้อยกว่าสามสิบมันจะตีอย่างเงี้ยไอ้สัตว์
อ๋อ ถ้ามันประมาณว่าถ้าเลือดเหลือน้อยมันไม่ใช่เลือดเหลือน้อยอะมันคือถ้าเลือดเหลือสามสิบเลือดฐานหรือเปล่าถ้าเลือดฐานเหลือสามสิบจะตี damage แรงขึ้นสิบเท่าแล้วก็จะฮิวเลือดฐานห้าเปอร์เซ็นต์
ฮิวมังกรซอวะ
อ๋อไม่ใช่อุ้ยไอ้เหี้ย damage คูณสิบแปดร้อย ไอ้เหี้ย
ฮะ
damage แปดร้อยเลยเหรอ
ฮะ แม่
ไอ้เหี้ยโกงว่ะไอ้สัตว์
ตัวเหี้ยหมามืดไอ้สัตว์
ไอ้ยังโหดเลยวะ กูซื้อที่เลยซื้อกล่อง เฮ้ยมันโหดนะเนี่ย
คือที่
ไม่ซื้อที่ที่กล่อง เฮ้ยมันยังโหดอ่ะ
อ๋อ
นี่กูเป็นอันนี้
หมามืดไอ้เหี้ย
กูนอนนี่โคตรเท่ เฮ้ยโหดอยู่นะไม่ธรรมดาตัวนี้ถือว่าเยี่ยม
ไอ้เหี้ยกูบอกขายท่านทิ้งไอ้สัตว์แป๊บนึง
<laughs>
งานหยาบไอ้เหี้ยงานหยาบไอ้สัตว์แป๊บแป๊บแป๊บงานหยาบงานหยาบจริงอันนี้งานใหญ่โอเคโอ้โหอ่ะตอนนี้ไททันตัวนี้ไม่ต้องโดนไม่โดนตัวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูก่อนเช็คความเรียบร้อยความสะดวกสบายไททันตัวนี้โดนโดนไหมโดนโดนแดะโดนวงโอเคโดนวงตัวนี้ก็โดนวงโอเคถือว่าเราเลี้ยงรอดกันไม่จะไม่มีใครโดนสตัน
ดู อื้อหือ ชิลเลยอย่างนี้มันก็ไม่ยากเท่าไหร่
ว่าน้อยน้อยกว่าตัวแมป
ภาพมันก็สวยนะ
ปกติหน่อยอืม
อืมอันนี้
ทำดีได้เหี้ย
อันนี้คืออะไรวะแผ่นกิจทอยเลตอ๋อไอแผ่นนี่ไงที่ที่ที่เอาไปคราฟอะไหนที่กูได้อะ
กูอยากได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เออ
ไอตัวนี้
มึงได้มึงถ้ามึงได้สองอันนี้เราแถวคาไปตัวนึงนี่ไงกีทาเลตเออเชื่อมวอลได้ด้วย
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อใช่โดนโดนกูมันจะยิงโดนกูยิงยิงลำแสงเลเซอร์
โอ้ย กูได้เสียงปิ้วปิ้วปิ้ว
อืมอ๋ออาจจะไหว
A few moments later.
เฮ้ยมาแล้ว
เหี้ยเหี้ยเหี้ยแบบไปแล้วแบบโอ้ยโอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยห้องน้ำ
ตอนนี้บอสก็เกิดแล้วแล้วก็ทำการลุมสกรรมบอสเดี๋ยวเรามาดูกันว่าค้อนโอกาส สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะ drop ให้เราหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
บูปินได้ไหม
ปึ๊บ ปึ๊บ
ถ้าได้บูปินได้บูปินไหม
ไอ้เหี้ยมา
ดรอปไหม
drop ปะ
ปึ๊บ
ของมึง drop ไหมไอ้เหี้ยของของกูไม่ขึ้นปะ
ไม่ดรอป มาป้อนไม่มี
ไอ้เหี้ย ไม่ขึ้นโอ้โห
เหี้ยไม่มีคุยอะไรเลยมีจังเจ็ดร้อยอ่าไม่พอ
ก็คลิปนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเพราะว่าเราสุ่มไม่ได้มันไม่แปลกอยู่แล้วลงตาเดียวอะโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้ก็ดวงดีก็เดี๋ยวผมกับนักเก็ต
อืม
จะขอตัวบิดคมๆและเดี๋ยวเจอกันใหม่
แล้วรวย
คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ